ก็นึกถึงว่าถ้าเราไปซื้อบ้านนะคะถ้าเราไปเห็นบ้านที่แบบโหมันโทรมเราซื้อแล้วเราต้องไปรีโนเวทใหม่เองหมดเลยเทียบกับถ้าเราไปเห็นบ้านที่เราคิดว่าเอ้ยซื้อแล้วอยู่ได้เลยเราก็คิดว่ามันขายได้ดีขึ้นขายได้เร็วขึ้นกว่าเราขายเองค่ะสวัสดีค่ะชื่อหนึ่งค่ะขายบ้านกับ Bangkok Asset ชลดานะคะติดต่อกับคุณเอกที่ Bangkok Asset ค่ะซื้อมาตอนนั้นรู้สึกตั้งแต่ปี 2547อะค่ะที่ขายบ้านหลังนี้เพราะว่าคือที่บ้านเราก็อยู่กันในซอยใกล้ๆกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วตอนแรกที่คุณแม่เขาซื้อไว้เขาก็กะว่าเผื่อพี่น้องคนอื่นเขาขยับขยายย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันทีนี้เขาไม่ได้ย้ายมากันเราก็เลยคิดว่าขายไปดีกว่าเพราะว่าบ้านมันค่อนข้างพอไม่ได้เข้าไปอยู่นานๆมันก็โทรมแล้วก็ทิ้งไว้เปล่าๆมันก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยตัดสินใจขายอะค่ะ คือจริงๆเราก็ติดป้ายขายนะคะแต่ว่าเหมือนคนมาดูอะด้วยความที่บ้านไม่ได้อยู่นานมันก็โทรมแล้วเราก็ไม่อยากที่จะลงทุนในการที่จะไป ทำแล้วก็เพื่อที่จะมาขายเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในอาชีพแบบนี้เราก็จะไม่รู้ว่าจะต้องอะไรทุนอะไรแค่ไหนคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอดีบริษัท Bangkok Asset เห็นป้ายก็เลยคุยกันกับน้องว่าก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามีบริษัทเข้ามาจัดการเนี่ยคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยง่ายดีค่ะก็ทำให้เราแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะคือก็ง่ายตรงที่ว่าเอกสารอะไรต้องเตรียมอะไรคุณเอกเขาก็บอกหมดแจ้งหมดแล้วก็เหมือนแบบนัดแนะอะไรให้เราก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะ ตอนแรกน้องก็บอกเอ๊ะเซ็นสัญญาไปแล้วเอ๊ะยังไม่เห็นมีใครมาทำบ้านอะไรเลยแต่พอแป๊บหนึ่งอะประมาณเดือนนึงก็มีคนมาทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เสร็จเราก็ยังคุยกันอยู่เอ๊ะเสร็จแล้วจะขายได้เร็วแค่ไหนนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาซื้อหรือเปล่าแต่ถึงวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะเร็วกว่าที่เราคิดขายได้เร็วกว่าที่เราคิดค่ะ สำหรับส่วนตัวนะคะก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องทำอะไรมากจะมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาดูแลทุกอย่างให้หมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบตอนแรกที่เราปิดป้ายขายบ้านนะคะก็มีคนมาดูแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรเข้าใจว่าเขาคงเห็นสภาพบ้านอะซื้อมาแล้วก็ต้องเข้าไปทำอะไรอีกเยอะอาจจะดูแล้วไม่ค่อยน่าสนใจทีนี้พอ Bangkok Asset ติดต่อมาแล้วก็ renovate ให้เลยก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วก็รู้สึกขายง่ายขึ้นทำให้บ้านดูแบบน่าอยู่มากขึ้นซึ่งคิดว่าถ้าเราขายเองเนี่ยก็คงป่านนี้ก็อาจจะยังขายไม่ได้ก็ได้คุยกับ Bangkok Asset คุยปุ๊บขายปั๊บเขามา renovate มาทำอะไรให้เสร็จวันนี้ก็คือขายได้แล้วค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ